ค่ะ พบกับมิว-ลักษณ์นาราได้ใน I Get English ค่ะ ชอบค่ะ ชอบมากมิวชอบภาษาอังกฤษมากๆ Hi everybody, my name is Mew. Nice to meet you. あはじめまして、ミュです。どうぞよろしくお願いいたします。ค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ ก็แปลว่าสวัสดีค่ะฉันชื่อมิวค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็เหมือนกันค่ะはじめましてค่ะ ก็แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังรู้สึกเบื่อกับภาษาอังกฤษนะคะ ก็ขอว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะแบบว่ามันเป็นภาษาที่เราต้องใช้อะไรยังไง ก็ขอให้พยายามนะคะ แล้วก็สู้ๆต่อไปค่ะ ถ้าเรารู้สึกเบื่อเราก็พักก่อนก็ได้ค่ะ พักไปก่อนแล้วก็ไปอ่านอย่างอื่นก่อนก็ได้ให้เรารู้สึกสบายใจ แล้วก็รู้สึกรีแลกซ์ก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาอ่านอีกที แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจกับมันค่ะมิวเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ค่ะเพราะว่ามิวก็เป็นเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะเพราะงั้นทุกคนก็สู้ๆนะคะ